เฮ็ดไปเรื่อยๆมื่อนี้คิดว่าเจฮิตได้จะสิบบาทละสิบพ่อละสิบพักพอนบอสิบพ่อละเรื่อยละอ๋อหรือว่าพ่อปลูกหรืยาพ่อปลูกหรือยาอออันนี้ตั้งใจเจาะเฮ็ดหูเฮ็ดหูเฮ็ดหูหูหิ้วเฮ็ดให้เป็นหูหิ้วเฮ็ดให้เป็นหูหิ้วการผลิตตะพันเอิ่อนวายางรถเก่าเอามาปาดเฮ็ดวางปลูกพัก บัวผักหอมอ่าผักบัวผักหอมเป็นผักปลอดสารพิษปลูกกินเองกินเองภาษาอังกฤษเพูดเ่าเออเราผักอย่างก่อนออร์แกนิกผักออร์แกนิกโอ้ปลอดสารพิษปลอดสารพิษเนาะปลูกใส่พุ๋นธรรมชาติก็ถือว่าเฉพาะอ่าบรรทานที่มีดินเฮือนที่ว่าพื้นที่แคบพื้นที่แคบพื้นที่แคบเอ่อบ่มีสวนขั้วเป็นของตนเองเทพื้นเบิดแล้วเฮาปาดยางรถเก่า อ่าปาดยางรถเก่้าแล้วก็ปินปินเอาดินมาใส่ปุ๊บปุ๊บมีเขาได้แก้ไขได้กินการเห็ดลายกับเป็นสินค้าอ้าวนี่สำเร็ลอวหูเห็หหดจะโอ๋อสะดวกสะดวกการศึกษาวิธีการปาดการเห็ดในท YouTube นั้งยูทูบ b e นก็มีดีหลายเตืมเนาะ ลูกเชียเชียวมีดีหลายอันหยุก4.05.0นี่โอ้ได้เรื่องเว้ยจากนักร้องหมอระนี่ก็ยังเปิ่นปาดยางตีรถเฮ็ดบนปลูกพักหลายๆท่านักจะบู๊เนาะอันนี้เป็นไผ่เบาละน้อยลูกขโมวนยเจ้าของผลงานเพลงมือแรงเด้อปาดตีรถปลูกพักสวงโควิดวาฉันเนี่ยกักตกักตกักตงานบ่มีอ่าอ่าอ่า ช่วงนี้วงปิดช่วงนี้วงดนตรีปิดโอ้วงเบาบีมีไซบ่วงบาบีมิไซโอประจำอยู่วงบาบีมิไซติดต่องานได้ทั้งหลาเนี่ยบาบีมิไซเนี่ยติดต่อผ่านช่องอันสตาบบิ้วมิไซอ่าช่องเฟซบุ๊กบีมิไซ, Facebook, ไซ oh. เป็นภาษาภาษาลาวภาษาลาวบีเน่าว่างมิไซเป็นภาษาลาวโอ oh. แล้วก็มาทั้งช่อง ทางติดต่อทางบอลน้อยก็ได้อ๋อทิดต่อทางบอลน้อยเลยก,ก็ได้เนาะก็ได้มีวงแบบเต็มวงเต็มขนาดอลังการก็ได้เต็มวงเสียบสดเสียบสดไดอ๋ดอได้ไดตามตามใจลูกคา้าตามใจลูกค้าหรือว่าทิเสีแบเตที่บอร์ดหน่อยเดียวก็ได้เสียบเตที่บอร์ดหน่อยเดียวก็ได้แบบเวทีเสียงสี่เสียงอลังการก็มี มีหางเครื่องเป็นซิปเต้นซิงซอยใช่กันเต้นฮอนดอกหัวค่ำหางเครื่องบ่มีหางเครื่องบ่มีบ่กอ๋อบ่เอาไปยันเมียหัวหน้าวงมันห่วงนะเมียหัวหน้าวงห้ามบ่ักยันว่าเอาหางเครื่องไปซิตให้นางห้องมัดเมียพนาวงเป็นลักบุฟเฟ่พนาวงบ่กอาโยกกระเจี๊ยดอ๊ะโยกกระเจี๊ยดอันนี้แต่ความจริงอะทีมงานของบอบีมีไช่กะยินดีครับใช้บริการ บ่ว่าจะเป็นงานบุญงานดองงานบุญกระถินบุญพระป้าบุญพระเวทบุญกองเข้ายกเว้นงานเดียวงานยังงานเอาเมียน้อยงานออมเมียน้อยโบก้าไปโบก้าไปโอ้เนี่ยนั่นเนาะดูนั่นไปวัดคะแนนจ้างกระแนียมจ้างราคาดิราคาเป็นกันเองเป็นกันเองลุ้มกันลังไม่ปรึกษากันก่อนติดต่อกันง่ายไกลสำเนียไกลสำเนียงล้วจากนั้นว่าเรื่องราคาแเรื่องราคาอ่าว่าเรื่องราคาเรื่อยังต่อได้อยู่บ่ ต่อได้ต่อได้ไดมันเท่ากับรุดได้มันเท่อกับลุดต่ได้บางเท่อกับรุดได้มันเท่ากับรุดต่ได้ยานยานนานรวยยนานรวยอ้อน้นน,น,น,นั่นเนาะคนได้เงินสิไปนัวอืออือแต่ว่าระยะนี้เพ้นอันพักเรื่องโควิดแล้วเพ้นบอกให้เคลื่อนไหวอันเป็นวงใหญ่เนานะเครื่องเชินงานหลายงานเครื่อหลายหลายงานก็เทิยกเลิกฉะนั้นแหละนักห้องน่ะต้องได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ตัดยางตีนรถปลูกพัก ปั่นเมียกินแบบแซ่บแสบอ้ได้เรื่องได้เรื่องเจ้ามีวิธีกันนะพอได้เห็นอ่าอ่าแต่ว่าใช้เวลาปาดกับบดตัวอย่างเลยเนาะครับบดด้ปั้นไหนอ่าแปาดมื่อหนึ่งมันก็ได้เป็นเศรตีนพูแล่ซ่าอันพูแล่เนี่ได้อยู่ได้อยู่เออเออเออปาดนแห้งก็มีเจ็บมือมุดเดียวเจ็บมือแน่บอเจ็บมืออืมเคลื่อนเคลื่อนกับมีดเนี่ยเนาะมีดในผลิตเองไม่มีเนี่ย เออพนบด้ายของมันนำเข้าอีกเพราะตัวเก่งนะผู้ปัญญาภูมิปัญญาภาคภาคไปถึงเงินบรราทานที่ต้องการจากผู้พักสวนครัวแต่ว่าบ่มีดินบ่มีเนื้อที่ลูกขั้นสนใจอยากได้ติดรถที่ต่อมาทั้งเบาและน้อยนนอยู่ขมวนเนาะทั้งบ้านคําอ้างคนแหละแต่ว่าบุนนี้เพิ่นมาปาดอยู่แถวใกล้ๆกับลารถนี้วะชั้นขอ,อย่างมาลปาดรถสบาย วันนี้มาปาดอยู่เฮือนคุณชกทุกสมองได้มาเนีเ<อ>่ยนะแบาสุกสมองคุณโก้โเฮอ่ออ่าไปเ<อ>คล่นไปกาดแล้วค่อยไปกาด้วไปแล้วเปล่าไปกาดใครแน่ค่ะเปิ้ลเวียกลายดอกเปิ้ลเปิ้ลกาดว่หรือว่าไปปั้นฉวยมันนั่ <c ười> นแหละกันยังว้าอีตน์เราเบอร์บุได้มีหน้ามีหลังเพียงมีแต่สายยาจะหน่อยเมียเราหายลาลาละใครอยู่เมียเราบุหวัวนะเมียเราบุหัวอ่าอใครแน่ใครแน่จำได้ป่ะ สำเร็จโอ้ยขนาดวัยขนาดได้เรื่องได้เรื่องบุดเดียวเรียบร้อยอ่าหลังจากนั้นกระปีนก็ได้เลยใช้ได้เลยปีนก็ใช้ได้เลยโอ้ถ้าเราอยากอัดก็ได้ลักษณะนี้ฮะเราอยากหามแนวมันตีอัดก็ได้โอ้อัดพื้นเราใส่ตัวนี้แล้วดินมันจะบ่อตั้งขึ้นเอาขี้ดินใส่แล้วก็ปลูกได้โอ้ผักแรงจ้าเวลาเราอัดแล้เขาเกินใหญ่ดินมันจะบ่ออืมบ่มยุบบ่มยาก ปีนได้อย so so, so, oh mm ู่ปะว่าอ่าๆถือว่าญาติเวลาเวลาเสาร์อาทิตย์ตัวที่ปีนแล้วแบบดันหนปีนปีนแบบมีหูหิวปีนแบบมีหูหิวใส่ใส่ใช่ตัวมันสำเร็จแล้วอยู่ใช่ไหมโอ้ทุกโตได้หลายแล้วไยเนี่ยได้หลายแล้วนี่ยนี่ที่ดีโถ่พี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 ่ได้เรื่องอันนี้อืออืออืออันนี้นี่ใช้มือปีนล้วนๆบ่ได้ใช้เครื่องมือนร่วมไแหงดันจากทางอื่นช่วยบ่ใช้